นายชัยรัตน์ หานกุล ข้าราชการครูตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนพัฒนาสามัคคี เกิดเมื่อวันที่ 9 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2532 ปัจจุบันอายุ 34 ปี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาวิศวกรรมอุตสาหการ จากมหาวิทยาลัยบูรพา ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูเมื่อวันที่ 15 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช 2555 ถึงปีพุทธศักราช 2563 ดำรงตำแหน่งครูผู้สอนสาขาวิชาอุตสาหกรรมวิทยาลัยอาชีวศึกษาไทยเทคเอเชีย อำเภอกุชินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ปีพุทธศักราช 2563 ถึงปีพุทธศักราช 2565 ดำรงตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียนหนองแห้วคุรุราชบูรณะ อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ ปัจจุบันสอนระดับชั้นประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนพัฒนาสามัคคี อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ วินัยและการรักษาวินัย มีการแสดงออกทางอารมณ์ กริยา ท่าทาง และการสื่อสาร ได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครองและบุคคลอื่นๆ ปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม เพื่อการเป็นครูที่ประกอบด้วยคุณงามความดี ซึ่งกระทำด้วยความสำนึกในจิตใจ เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนระบบการศึกษาให้มีคุณภาพ ปฏิบัติตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการ และที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการครู รวมทั้งปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด คุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม เพื่อการเป็นครูที่ประกอบด้วยคุณงามความดี ซึ่งกระทำด้วยความสำนึกในจิตใจ โดยมีการยึดหลักธรรมพรหมวิหารสี่และปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณีตลอดจนค่านิยมของสังคม รวมไปถึงการให้ความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชนในกิจกรรมต่างๆ ที่ชุมชนจัดขึ้น อีกทั้งยังให้การบริการแก่ผู้ปกครองนักเรียนที่มาติดต่อราชการกับทางโรงเรียนด้วยความเต็มใจ และมีจิตอาสาในการร่วมงานกับทางชุมชน ตลอดจนยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา และเป็นแบบอย่างที่ดี ให้แก่ศิษย์เพื่อนร่วมงาน และบุคคลอื่นๆ จรรยาบรรณวิชาชีพ มีการปฏิบัติตนที่เหมาะสมกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู และมีการพัฒนาตนเพื่อมุ่งหวังความเจริญก้าวหน้า โดยติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทางการศึกษา ในเรื่องความก้าวหน้าในวิชาชีพอยู่เสมอ เพื่อจะได้นำมาวางแผนและปรับตัวเพื่อความก้าวหน้าในวิชาชีพ มีความมุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน โดยไม่แสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง และให้ความสำคัญต่อการเข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ทั้งทางตรงและทางอ้อม และไม่ปฏิบัติตนที่ส่งผลเชิงลบต่อกายและใจของนักเรียน มีการปฏิบัติงานต่างๆ ที่ทางโรงเรียนมอบหมาย ให้ความร่วมมือกับคณะครูในการทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกสถานศึกษาด้วยความเต็มใจ รวมทั้งตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้ ทักษะที่ตนเองมีให้กับนักเรียนโดยมิได้ปิดบัง การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีความตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และพยายามน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน สอดแทรกในการจัดการเรียนการสอน และแนวทางในการทำงาน ให้มีประสิทธิภาพ ตลอดจนปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ในการใช้ชีวิตบนทางสายกลาง เป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียน และใฝ่พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง จิตวิญญาณความเป็นครู มีการปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เอาใจใส่ ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้า จัดทำและจัดหาสื่อการสอน จัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีการปรับปรุงพัฒนาการสอนอยู่เสมอ โดยพยายามเรียนรู้และศึกษาผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อที่จะได้ทราบสภาพความเป็นอยู่ของนักเรียนรายบุคคล แล้วนำผลที่ได้ไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียน และยังอุทิศเวลาให้กับราชการ ไม่ว่าการสอนนั้นจะอยู่ในหรือนอกเวลาราชการ จนกว่านักเรียนจะมีความรู้อย่างเต็มที่ มีความศรัทธาและยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ และปฏิบัติหน้าที่ด้วยจิตวิญญาณความเป็นครู จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข มีความพยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และพัฒนาวิชาชีพ อีกทั้งยังประพฤติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และมีจิตสาธารณะมีความรับผิดชอบต่อสังคม โดยช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังผลประโยชน์และสิ่งตอบแทนใดๆ และคอยให้คำปรึกษาแนะนำผู้ร่วมวิชาชีพ ให้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ยึดมั่นปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูอย่างเคร่งครัด และมุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน การจัดการเรียนการสอน มีการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด เพื่อนำมาออกแบบการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร โดยใช้เทคโนโลยีการศึกษาทำให้ผู้เรียนสามารถเรียนได้กว้างขวางและรวดเร็วขึ้น อีกทั้งยังทำให้ผู้สอนมีเวลาให้ผู้เรียนมากขึ้นด้วย มีการบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ในแต่ละหน่วยไว้ท้ายแผนการจัดการเรียนรู้ และทำการศึกษาหาสาเหตุ และปัญหาที่เกิดขึ้นในหน่วยนั้นๆ เพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนการสอนครั้งต่อไป การบริหารจัดการชั้นเรียน มีการจัดบรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดความสนใจในบทเรียน และเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น และจัดกิจกรรมดูแลช่วยเหลือนักเรียน สำรวจติดตามพฤติกรรมของผู้เรียนเป็นรายบุคคล โดยการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน และดำเนินการช่วยเหลือนักเรียนตามสภาพจริง ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงามให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน โดยมีการอบรมคุณธรรม จริยธรรมในทุกครั้งที่มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ในแต่ละระดับชั้นที่จัดกิจกรรมการเรียนการสอน การพัฒนาตนเอง มีการศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ได้ร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม หรือกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนที่มีปัญหา รวมทั้งงานกิจกรรมของสถานศึกษา และการแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาและส่งเสริมให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น การทำงานเป็นทีม มีการร่วมมือในการทำงานเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายร่วมกัน โดยได้เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกองค์กรจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงอาชีพครู และแลกเปลี่ยนความรู้ และร่วมกันพัฒนาสื่อการเรียนรู้ ตลอดจนสร้างเครือข่ายทางวิชาการในรูปแบบช่องทางต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ในระหว่างองค์กร งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา มีความรู้ความเข้าใจภาระงานของสถานศึกษาเกี่ยวกับงานบริหารทั่วไป และมีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายเพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี การใช้ภาษาและเทคโนโลยี สามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ และให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจและเห็นภาพได้ชัดเจน และสามารถศึกษาได้อย่างรวดเร็ว มีการใช้เทคโนโลยีในการอบรมพัฒนาตนเองแบบออนไลน์ เพื่อให้ทันต่อสถานการณ์ในปัจจุบัน